สวัสดีครับ ใครที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ทุกวันต้องฟังทางนี้เลยนะครับ เพราะนี่คือการอัปเดตครั้งใหญ่ของวงการประกันภัยรถยนต์ในบ้านเรา ที่บอกเลยว่าจะเปลี่ยนความคุ้มครองของเราไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว
นี่แหละครับ ตัวเลขมหัศจรรย์ 20 ล้านบาท เห็นแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะครับ แต่นี่คือวงเงินความคุ้มครองใหม่ ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนเกมประกันรถยนต์ของพวกเราทุกคนครับ
และไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เลยครับ หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือ คุ้มครองมากขึ้น แต่จ่ายเท่าเดิม ลองนึกภาพตามนะครับ ได้รับการดูแลที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียว โดยเฉพาะกับประกันภาคบังคับ
โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันที่ตัวแรกก่อนเลย ตัวที่รถทุกคันต้องมีตามกฎหมาย ใช่แล้วครับ ประกันภาคบังคับ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ พรบ นั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันกำลังจะได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่แล้วครับ
สรุปให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับสำหรับพรบเนี่ย วงเงินคุ้มครองสูงสุดจะพุ่งไปแตะที่ 20 ล้านบาทต่ออุบัติเหตุหนึ่งครั้งเลยทีเดียว ที่สำคัญคือเบี้ยประกันไม่เพิ่มนะครับ จ่ายเท่าเดิมเป๊ะ แถมยังครอบคลุมรถทุกประเภท และที่เด็ดสุดๆ คือมันมีผลทันที ไม่ว่ากรมธรรม์ที่ถืออยู่จะเป็นของเก่าหรือของใหม่ก็ตาม
ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ต้องขีดเส้นใต้ 2 เส้นไว้เลยว่า การเปลี่ยนแปลงของพรบนี้มีผลบังคับใช้ทันทีนะครับ ไม่ต้องรอปีหน้า ไม่ต้องรอต่อประกันรอบใหม่ ตอนนี้เลย ความคุ้มครองที่เพิ่มขึ้นนี้ดูแลเราทุกคนแล้วครับ
เอาล่ะ นั่นคือส่วนของภาคบังคับ แล้วประกันภาคสมัครใจล่ะ ไอ้ที่เราซื้อเพิ่มกันเพื่อความอุ่นใจสบายใจเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
สำหรับประกันภาคสมัครใจนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่การเพิ่มเพดานสูงสุด แต่เป็นการยกมาตรฐานขั้นต่ำขึ้นมาเลย คือต่อไปนี้ความคุ้มครองในกรณีที่เกิดเหตุรุนแรง จนถึงขั้นเสียชีวิต หรือทุพพลภาพถาวร กับบุคคลภายนอก จะต้องมีวงเงินเริ่มต้นขั้นต่ำที่ 20 ล้านบาท พูดง่ายๆ คือเป็นการสร้างหลักประกันที่แข็งแรงขึ้นให้กับทุกคนบนท้องถนนนั่นเองครับ
แต่ตรงนี้มีจุดที่แตกต่างจากพรบอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเรื่องของเวลาสำหรับประกันภาคสมัครใจเนี่ย มาตรฐานใหม่นี้จะเริ่มบังคับใช้กับกรมธรรม์ที่ออกใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2569 เป็นต้นไปครับ
อ่ะ มาดูตารางนี้เทียบกันชัดๆเลยจะได้ไม่สับสนนะครับ จะเห็นว่าความต่างหลักๆ เลยก็คือ พรบเป็นการปรับเพดานสูงสุดเป็น 20 ล้านบาท แต่ภาคสมัครใจเป็นการกำหนดขั้นต่ำที่ 20 ล้านบาท และอีกเรื่องที่สำคัญมากก็คือ พรบมีผลทันทีเลย ส่วนภาคสมัครใจจะเริ่มใช้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ด้วย คำตอบก็ง่าย ๆ เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อทำให้การใช้รถใช้ถนนของพวกเราทุกคน มันอุ่นใจและมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือการเพิ่มความคุ้มครองครั้งนี้เนี่ย มันเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของสังคมเราโดยรวม ให้เรามั่นใจได้ว่า ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นจริง ๆ จะมีหลักประกันที่มันมากพอที่จะเข้ามาดูแลเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ ได้อย่างเต็มที่และเหมาะสมครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้นะครับว่า ในเมื่อความคุ้มครองมันสูงขึ้นขนาดนี้ มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมการขับขี่ หรือเปลี่ยนวัฒนธรรมความปลอดภัยบนท้องถนนของเราไปในทิศทางไหนกันแน่ เป็นเรื่องที่น่าจับตามองจริง ๆ ครับ